กลับมาอีกแล้วค่ะ FC ค่ะ แม่เพ็ญกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทั้งช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพ เขาฝากมา หมอดูเลขเด็ด ของใครอีก สุดใจพารวยนะคะ แล้วก็ของใครอีกคะ แม่เพ็ญก็ลืมแล้ว เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงนำกันนะคะ ว่ามีของสำนักใดแน่ อาจารย์ใดแน่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ และก็แม่เพ็ญไปพร้อมๆกันนะคะ ขอคนละสามแชร์ สี่แชร์ ห้าแชร์หน่อยค่ะ มาค่ะ ผลฮานอย โอ้ ขอโทษหลายๆ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 25 วันศุกร์ที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่ 486 849 ห้าตัวออกที่ 86 849 นะคะ สี่ตัว 6849 สามตัวบน 849 สองตัวบน 49 ส่วนสองตัวล่างก็คือ 68 นั่นเอง งวดที่แล้วของเขาฝากมานะคะ ลาวพัฒนาเนาะ วิ่งรูด 3 กับ 4 มาที่ 4 บนเนาะค่ะ FC ก็จับคู่ให้เข้าที่ 49 นะคะ 49 บนตรงๆเนาะ เสียดายเอา 8 ตัวนี้มาใส่ตรงนี้เนาะ 849 โอ้ย แตกสามตัวตรงเลยเนาะ เข้านะคะ ของเขาฝากมา ส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งรูด 1 กับ 4 มาที่ 4 บน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ นี่ค่ะ แม่ริ้วพารวย 3 กับ 8 มาที่ 8 ล่าง จับคู่ให้บ่เข้า แต่เลขในชุดวินเข้านะคะ ก็คือ 68 ล่างนั่นเองเนาะ สุดใจพารวย 0 กับ 6 มาตัวรอง ก็คืออยู่ในชุดวินเนาะค่ะ 68 ล่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของสี่สำนักนะคะ เพราะว่าสำนักอื่นๆแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปหมดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปคลิปหนึ่งนะคะ ลาวพัฒนาที่มีของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ของไอแอดมารวย ของน้องเพชรนำโชคเนาะ เมื่อวานนี้ของเซียนศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญลงคลิปให้ไปคลิปหนึ่ง ตอนค่ำๆ ตอนประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มนี่แหละเนาะ แม่เพ็ญลงคลิปให้เมื่อคืนนี้ มาค่ะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 28 วันจันทร์เนาะ ของเดือนกรกฎาคม 2568 วันนี้กัน เขาฝากมาให้มาค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 326 แล้วก็ 237 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 26 36 27 กับ 37 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเขาฝากมานั้นให้ ส่วนเมื่อวานว่าซั่น ส่วนงวดวันที่ 25 ที่ผ่านมา ของเขาฝากมาวิ่งรูดมาหนึ่งตัวก็คือ 4 ส่วนตัวจับคู่ก็คือเข้าที่ 49 ตรงๆ บนค่ะ สำหรับงวดนี้ให้วิ่งรูดมา 2 กับ 3 บนล่างเนาะ เด่นที่ 2 กับ 3 บนล่าง ส่วนชุด 3 ตัวบนก็คือ 326 แล้วก็ 237 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 26 36 27 กับ 37 นะคะ มาเอาตัวเลขของตาปากน้ำโพต่อเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของตาปากน้ำโพวันที่ 28 วันนี้ ตาให้วิ่งรูดเด่นบนล่างมา 7 กับ 0 ชุด 3 ตัวบนมี 327 เนาะ ชุด 2 ตัวบนล่างมี 32 37 27 76 06 79 09 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ ของตาจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แต่ว่าวิ่งรูดมาอยู่ค่ะ มา 4 บนนะคะ จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนงวดนี้ ตาให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 0 ส่วนชุด 3 ตัวบนเป็น 327 ชุด 2 ตัวบนล่าง 32 37 27 76 06 79 09 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของ เซียนศรีสะเกษ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้ว บ่แม่นบ่ค่ะ คือมาลงอยู่นี่อีก สงสัยจะเขียนผิดด้วยนี่เนาะ เดี๋ยวค่ะ แม่เพ็ญเบิ่งก่อน สำหรับลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนศรีสะเกษวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 กับ 9 ชุด 3 ตัวบน 570 แล้วก็ 578 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 70 78 79 95 96 93 แม่เพ็ญลงคลิปให้ไปแล้ว อ๋อ ได้เอามาลงแล้วก็ลงเลยเนาะ บางเทื่อเอฟซีทางช่องบ่เห็น อ่ะ ก็ชุด 2 ตัวก็จะเน้นที่ 70 95 78 79 93 นะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อ แต่ว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วล่ะ เมื่อวานนี้เนาะ คู่กับของห้าสำนักนะคะ อ่ะ ไปต่อเลยเนาะ สุดใจพารวยวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้มา วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 6 รอง 2 เลขในชุดวินมี 2 3 4 6 7 8 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 26 36 46 27 37 47 28 38 48 เน้นวงกลมที่ 26 36 แล้วก็ 46 ส่วนชุด 3 ตัวบน 826 แล้วก็ 736 นะคะ ของสุดใจพารวยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของสุดใจพารวย ส่วนเมื่อวานว่าซั่น ส่วนงวดวันที่ 25 ให้วิ่งรูดเด่น 0 รอง 6 ก็มาตัวรอง 6 ตัวจับคู่ จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แต่ว่าเลขในชุดวินเข้านะคะ 68 ล่าง งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 2 ก็เลขชุดวินมี 2 3 4 6 7 8 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 26 36 46 รองมา 27 37 47 28 38 48 ส่วนชุด 3 ตัวบน 826 แล้วก็ 736 นะคะ
แม่โทรศัพท์หนูล่ะ
แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
แม่โทรศัพท์ล่ะ ไหน นั่นน่ะ
อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วก็ไปต่อนะคะ มาต่อที่ตัวเลขแนวทางของแม่ริ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 8 กับ 9 เลขในชุดวินมี 0 5 6 7 8 9 นะคะ ชุด 2 ตัวเน้นที่ 58 59 08 28 และ 89 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 54 57 90 29 และ 00 นะคะ งวดที่แล้วแม่จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แต่ว่าวิ่งรูดมาอยู่ แล้วก็เลขในชุดวินมาอยู่นะคะ 86 68 ล่างค่ะ งวดนี้แม่ก็ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ เลขในชุดวินงวดนี้มี 0 5 6 7 8 9 ชุดเน้น 2 ตัว 58 59 08 28 และ 89 ส่วนชุดรอง 54 57 90 29 และ 00 ค่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดนี้ค่ะ พ่อก็ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 92 97 99 ชุด 3 ตัวบน 399 แล้วก็ 699 เน้นวงกลมให้ที่ 99 นะคะ FC ส่วนเบอร์โทรติดต่อของพ่อก็เบอร์เดิมนะคะ สำหรับงวดนี้ งวดที่แล้วบ่ได้ลงคลิปให้ บ่ได้เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูดมา 9 เม็ดเดียว จับคู่ให้ 92 97 99 ชุด 3 ตัวบน 399 และ 699 บนล่างกลับด้วยนะคะ ไม่มีอยู่ในชุด 3 ตัว บ่มีอยู่ในชุด 2 ตัวก็ให้เอาไปตัดเล่นกันเด้อ อยู่ในชุด 3 ตัวบนน่ะนะ แคปหน้าจอเอาของแม่ริ้วพารวย แล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ สำหรับ FC ทางช่องมื้อนี้ขอให้ปังๆ ทั้งฮานอยและลาวกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ